สวัสดีครับอยู่กับช่องไอเบนจูเนียร์นะครับวันนี้เรามากินข้าวกันครับ นี่เลยครับ อันนี้เป็นผัดกระเพราหอยเชอรี่เนื้อสีดำนะครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ อืม อืม อร่อยครับมาเด้อ สดๆจากบ่อแล้วครับ แล้วขึ้นจาก บ่อดิน มีประมาณ 40-50 ตัว อร่อย มาเลยครับ แซ่บครับแซ่บ
เป็นตะนัว
อร่อยยายผัดครับยายผัด
โอเค เชอรี่อันนี้
ผัดเชอรี่เนื้อสีดำนะเอ้ยเชอรี่สีดำ คนละสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเลย
อันนี้เรากินเองครับผม
อันนี้เราเลี้ยงไว้รับทานเองนะครับ เนื้อเขาก็จะประมาณนี้ จัดคำใหญ่ๆเลยไม่ต้องเบาไหลยัด
10 กว่าตัวได้เต็มถ้วย
เราจับมาทำกินประมาณ10 กว่าตัวนะครับ หอมเครื่องเทศ
มือมากเลยเนี่ย โอ้ยมันสั่งกาขาเป็นอะไรข้าว
รสแซ่บเลยครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาละครับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วย แล้วครับบ๊ายบาย